วันนี้พาพี่น้องเฮามาเมือง อันพ่อใหญ่เราไถนาค่ะพี่น้องไถนาเอารถอีแต๊กๆไถค่ะ หลังจากที่ปลดระวางเพิ่นไปประมาณ10 กว่าปีค่ะบ่ได้เอาออกงานจักเทื่อ มันก็ได้เอามาปัดฝุ่นเริ่มลงคาดนาใหม่ค่ะพี่น้องรถไถอีสมเพิ่นบ่กล้าลงมาคาดให้เพิ่นย้านมันตกโลมเนาะค่ะพี่น้อง น้ำหลายคัก น้ำเต็มเงินไร่เงินนาเลยค่ะฝนดีตั้งแต่ช่วง เดือนเมษาเลยค่ะพี่น้องน้ำเต็มเลย โปวดอีหลีค่ะปีนี้ ตาก็เมื่อยคือกันล่ะคนบ่ได้ขับรถไถมาโดน น้องสาวเพิ่นเห็นพ่อคาดอีพ่อให้ข้อยคาดนำแหน่เพิ่นว่า บ่ค่อยได้อัปรูปลงเฟซบุ๊กอ้างหมู่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นปิดเทอมเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเรียนอยู่ม.อุบลเนาะจ้ะ สาวม.มาคาดนาโอ้ก็เท่ปานหยังแล้วพู้นน่ะ <laughs> กองจองกองจอง ทางน้องชายเห็นเอื้อยเฮ็ดค่ะให้หลานเฮ็ดนำแหน่ตาเพิ่นว่า กองจองกองจองคุ้มรถก็สิบ่แพ้พ่อใหญ่แล่นนำ <laughs> แต่อยากหัว
ของนั่นก็
น้องสาวก็หาแมงจีซ้อนต่อค่ะพี่น้อง หาแมงจีซ้อนไปขัวกินมื้อแลงเพิ่นว่ากินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า <laughs> รถไถอีแต๊กๆก็ตกโลมอีหลีค่ะพี่น้องโอ้ยกว่าสิเอาขึ้นได้เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะ
เลยบ่แล้วซ้ำ ตกลม
ลูกชายก็เล่นน้ำแต่เช้าเท่าค่ำ เล่นกับหมาเพิ่นนั่นล่ะกับหมาบักเมฆเพิ่นนั่นล่ะ คนกับหมาหั้นว่าเฟื่อกันอยู่เลย แม่ว่าระวังปิงเด้อระวังปิงเด้อก็บ่ฟังเพราะว่างานนี้มันติดหนองสาเนาะค่ะพี่น้อง เล่นคักเล่นแน่
อย่าหมวดเด้อ
น้องก็ไห้งากๆอยู่เทิงคันแท่พู้นค่ะพี่น้องอยากเล่นนำอ้าย แม่บ่ให้เล่นแม่ว่าย้านปิงค่ะ หลังจากที่คาดนาแล้วแม่น้องพิมก็ฟ้าวหว่านเลยจ้ะพี่น้อง ซ้ำดินมันบ่ทันแข็งโตเนาะค่ะอันนี้คืองอกเขาหว่านเด้อค่ะ งอกแล้วก็จั่งค่อยหว่านค่ะ ก็หว่านหว่านไปค่ะ หว่านดีๆเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่ อย่าให้ได้ซ้ำเด้อเพิ่นว่า เอาจนค่ำค่ะพี่น้อง
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
บรรยากาศก็ดีดีค่ะนอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เสียงเขียดเสียงกบเสียงอึ่งค่ะพี่น้อง
พามาเบิ่งเขียดตะปาดค่ะพี่น้อง เขียดตะปาด แบบน่าฮักเลยค่ะ นอนฟังเสียงกบเสียงอึ่งเสียงเขียดหน่อยค่ะพี่น้อง อากาศก็พอดีพอดีนอน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะพี่น้องแม่น้องพิมพ์ไปละจ้า